บางครั้งโชคชะตาก็เล่นตลกเกินไปผู้หญิงคนหนึ่งถูกตราหน้าว่าไร้ศักดิ์ศรีเพราะตั้งท้องทั้งที่ไม่มีใครรับผิดชอบแต่ใครจะคิดว่าชายคนที่จากไปจะกลับมาในฐานะเศรษฐีพร้อมคำพูดเพียงประโยคเดียวว่ากลับบ้านกับผมนะเธอชื่อปลายฝนหญิงสาวธรรมดาในต่างจังหวัดเล็กๆที่มีแต่คนรู้จักกันทั้งอำเภอแต่หลังจากที่ข่าวลือแพร่สะพัดว่าเธอตั้งท้องทั้งที่ไม่มีสามีหรือแม้แต่คนรักเธอกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้แม้แต่เพื่อนบ้านที่เคยยิ้มให้ก็ไม่มองหน้าบางคนถึงกับพูดใส่เธอตรงๆอายบ้างไหมผู้หญิงอะไรท้องไม่มีพ่อ ปลายฝนก้มหน้าเงียบไม่ตอบโต้เธอเลือกจะอดทนเพราะรู้ดีว่าต่อให้พูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดีเธอไม่เคยบอกว่าใครคือพ่อของเด็กในท้องเธอไม่เคยอธิบายไม่เคยแก้ตัวเพราะคนพวกนั้นไม่คู่ควรกับความจริงของเธอ แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชายคนนั้นชื่อว่าธันวา เขาไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้เขาเป็นคนเมืองหน้าตาดีมีฐานะดีเธอเคยคิดว่าเขามาเที่ยวเธอเคยคิดว่าเขาเป็นเพียงคนผ่านทางแต่กลับไม่รู้เลยว่าคนที่เธอเผลอหลงรักนั้นแท้จริงแล้วมีฐานะสูงกว่าที่เธอคิดหลายเท่า ทั้งสองคนรู้จักกันในวันที่ฝนตกหนักวันนั้นรถของธันวาเสียอยู่ริมถนนพอดีปลายฝนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจึงจอดช่วยโดยไม่คิดอะไรเธอให้ยืมที่พักให้อาหารและไม่ถามเลยว่าเขาเป็นใครเธอแค่คิดว่า คนลำบากก็ควรช่วยกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เธอไม่เคยลืม เขาอยู่กับเธอสองวันเต็มๆหัวเราะกินข้าวใต้ต้นมะม่วงหยอกล้อกับลูกหมาของเธอทุกอย่างมันเรียบง่ายเกินไปจนเหมือนความฝัน แต่หลังจากนั้นเขาก็หายไป ไม่มีเบอร์โทรไม่มีข้อความไม่มีแม้แต่คำร่ำลา เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนเธอกลับพบว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง จนถึงวันนี้แม้เธอจะเข้มแข็งแค่ไหนแต่ก็มีวันที่น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวบางครั้งตอนกลางคืนเธอจับท้องตัวเองแล้วพูดเบาๆไม่ต้องห่วงนะลูกแม่จะเลี้ยงเจ้าให้ดีที่สุดแม้ไม่มีพ่อเราก็จะอยู่ด้วยกัน เธอคิดแบบนั้นจริงๆเธอพร้อมจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูก แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าโชคชะตากำลังเดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง ปลายฝนเดินกลับจากตลาดในตอนสายมือหนึ่งหิ้วถุงผักอีกมือประคองท้องที่เริ่มโตขึ้นอย่างชัดเจนแดดเช้าวันนั้นแรงเป็นพิเศษแต่กลับยังไม่ร้อนเท่าคำพูดจากเพื่อนบ้านที่เดินผ่าน นั่นไงไงคนท้องไม่มีพ่อเดี๋ยวอนาคตลูกคงเดินตามแม่แหละ เออเลี้ยงลูกให้ดีนะอย่าให้โตมาเป็นภาระสังคมล่ะ ปลายฝนเม้มปากเธออยากจะสู้อยากจะเถียงอยากจะตะโกนกลับไปให้ดังที่สุดแต่สุดท้ายเธอก็เลือกเดินเงียบอย่างที่เคยทำมาตลอดเพราะไม่ว่ายังไงเธอไม่ต้องการเอาศักดิ์ศรีของลูกมาแลกกับการเอาชนะปากคน แต่แล้ว ทันทีที่เธอเดินถึงหน้าบ้านของตัวเองเสียงเครื่องยนต์บางอย่างก็ดังขึ้นจากถนนฝั่งตรงข้าม วื้นนนนน มันไม่ใช่เสียงรถธรรมดามันดังเกินไปนุ่มเกินไปและแพงเกินไปที่จะเป็นรถของใครในหมู่บ้านนี้ ทุกคนที่ผ่านไปมาต่างชะงักหันมอง รถยนต์หรูสีดำเงาวับขับเข้ามาช้าๆจอดเทียบหน้าบ้านปลายฝนอย่างตั้งใจ โลโก้หน้ารถคุ้นตามันคือ Mercedes-Benz รุ่น S-Class คันละหลายล้าน คนในหมู่บ้านเริ่มแตกตื่น ใครว่ารวยขนาดนี้ มาผิดหมู่บ้านหรือเปล่า หรือมารับลูกนี่ แต่ไม่เพราะประตูรถฝั่งคนขับเปิดออกช้าๆผู้ชายคนหนึ่งก้าวออกมาในชุดสูทเทาเข้มผมหยักศกเล็กน้อยใบหน้าคมชัดดวงตาอ่อนล้าแต่เด็ดเดี่ยว เขาไม่มองใครเลยนอกจากปลายฝน ปลายฝนยืนนิ่งเหมือนถูกสาปเธอแทบลืมหายใจ เธอจำเขาได้ทันที ธันวา ชายที่เธอทั้งรักทั้งโกรธทั้งคิดถึงจนแทบขาดใจ เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆแต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกมหาศาล เมื่อเขามาหยุดตรงหน้าเขาไม่พูดคำว่าสบายดีไหม ไม่ถามว่าจำฉันได้ไหม เขาเพียง คุกเข่าลงต่อหน้าเธอ ปลายฝนตกใจจนทำถุงผักหล่นลงพื้น เสียงคนดูรอบข้างเริ่มดังขึ้นระงม เฮ้ยคนนั้นคุกเข่าให้ปลายฝนจริงเหรอ หรือว่าคือพ่อของเด็ก แต่ไม่มีใครดังเท่าเสียงของชายคนนั้นที่ค่อยๆเอามือแตะที่ท้องของเธอน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ขอโทษปลายฝนขอโทษจริงๆฉันผิดเองที่ปล่อยให้เธอลำบากมาคนเดียว ต่อจากนี้ให้ฉันดูแลเธอกับลูกได้ไหม ปลายฝนยืนตัวสั่นเธอพูดไม่ออกน้ำตาไหลลงอัตโนมัติเธอไม่รู้ว่าควรโกรธหรือควรดีใจ ระหว่างที่เธอยังตอบไม่ได้ชายหนุ่มก็ลุกขึ้นยืนหยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อสูท เขาเปิดมันออก แหวนเพชรเม็ดงามอยู่ในนั้น และเขาพูดด้วยเสียงมั่นคงที่สุดที่เธอเคยได้ยินในชีวิต ปลายฝน ให้ฉันได้เรียกเธอว่าภรรยา ให้ฉันได้เรียกลูกในท้องว่าลูกของฉัน ได้ไหม ทันทีที่ลลิตาเริ่มคุ้นชินกับตารางชีวิตใหม่ในบ้านตระกูลเศรษฐีทุกอย่างก็ดูเหมือนกำลังไปได้ดี แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วันหนึ่งขณะที่ลลิตากำลังนั่งเล่นกับน้องมิวอยู่ในสวนหลังบ้านคุณหญิงศรีวารีก็เดินเข้ามาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งที่แต่งตัวดูดีฐานะสูงส่ง หญิงคนนั้นเดินตรงเข้ามาหาเธออย่างไม่เห็นหัวก่อนจะปลายตามองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วพูดว่า นี่เหรอผู้หญิงที่คุณหญิงบอกว่าจะให้แต่งกับคุณอาจแทนฉัน ลลิตางงทันทีนี่มันเรื่องอะไรกัน หรือว่าเธอคือคู่หมั้นเก่าของคุณอาจ คุณหญิงศรีวารีรีบเอ่ยเสียงเย็น คุณภัทราก่อนหน้านี้ฉันก็คิดว่าเธอเหมาะกับลูกชายฉันแต่ตั้งแต่เห็นวิธีที่เธอพูดจาดูถูกคนอื่นฉันก็มั่นใจแล้วว่าเธอไม่คู่ควรกับครอบครัวเราอีกต่อไป ภัทราหน้าเสียแต่ยังไม่ยอมแพ้ แต่หนูรู้จักคุณอาจมาก่อนหนูเป็นถึงลูกนักการเมืองใหญ่ผู้หญิงต่ำต้อยแบบนี้จะไปดูแลเขาได้ยังไง คำว่าผู้หญิงต่ำต้อยมันเหมือนมีดทิ่มลงกลางหัวใจลิต้า เธออยากลุกขึ้นสู้แต่ก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีสิทธิ์ แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหลัง หากคำว่าสูงส่งของคุณหมายถึงการใช้ฐานะกดหัวคนอื่น งั้นผมขอเลือกอยู่กับผู้หญิงธรรมดาแต่มีหัวใจสูงส่งดีกว่า ทุกคนหันไปมอง คุณอาจยืนอยู่ตรงนั้นสายตามุ่งมั่นและเต็มไปด้วยความโกรธ เขาเดินตรงมาหาลลิตาดึงมือเธอขึ้นมากุมไว้แน่น จำไว้ให้ดีนะลิตาตั้งแต่วินาทีนี้ไปเธอไม่ต้องสู้คนเดียวอีกแล้ว ภัทรากำมือแน่นคุณอาจคุณเลือกเขาจริงๆเหรอผู้หญิงที่ท้องไม่มีพ่อแบบนี้น่ะ ทันใดนั้นเอง เด็กหญิงตัวน้อยมิววิ่งเข้ามากอดขาคุณอาจแน่นแล้วพูดเสียงใส คุณลุงอย่าทิ้งแม่ลิตานะคะมิวไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้อีกแล้ว คุณอาจก้มลงอุ้มเด็กขึ้นมาแนบอกแล้วพูดเบาๆลุงไม่ทิ้งหรอกครับต่อไปนี้ลุงจะเป็นพ่อของหนูเอง น้ำตาของลลิตาไหลพรากเธอไม่อยากเชื่อว่าชีวิตที่เคยมืดมนวันนี้จะได้ยินคำพูดแบบนี้จริงๆแต่ เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะหลังจากวันนั้น เธอกลับเริ่มเจอคนลึกลับแอบตามเธอทุกที่ ไม่ว่าจะไปตลาดไปโรงพยาบาลหรือแม้แต่เดินเล่นในสวน เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาแปลกๆจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ใครกัน เขาต้องการอะไรกันแน่ หรือว่าเป็นพ่อแท้ๆของน้องมิวตั้งแต่วันที่คุณอาจประกาศชัดว่าจะอยู่ข้างลลิตากับน้องมิวชีวิตของเธอก็ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เธอเริ่มได้รับความไว้วางใจในบ้าน คนรับใช้ที่เคยมองด้วยสายตาระแวงก็เริ่มเคารพและช่วยเหลือเธออย่างจริงใจ แต่เพียงแค่อาทิตย์เดียว ความรู้สึกไม่ปลอดภัยบางอย่างก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง เย็นวันหนึ่งลลิตาอุ้มน้องมิวไปเดินเล่นที่ตลาดใกล้หมู่บ้าน ระหว่างเดินเลือกผลไม้เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาบางอย่างจับจ้องอยู่ด้านหลังตลอดเวลา แรกๆเธอคิดว่าคงคิดไปเอง จนกระทั่งตอนจ่ายเงิน แม่ค้าส่งถุงผักให้แล้วพูดเสียงเบา หนูระวังตัวหน่อยนะ มีคนผู้ชายใส่หมวกดำมองตามหนูกับลูกตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วลลิตาถึงกับชะงัก เธอลอบมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นใครน่าสงสัย คืนนั้นเธอกลับมาบ้านด้วยความกังวลแต่ตัดสินใจไม่เล่าอะไรให้คุณอาจฟังเพราะไม่อยากให้เขากังวลเพิ่ม จนถึงคืนที่สองลลิตาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงกรึกกรึกเหมือนอะไรบางอย่างขูดอยู่ที่หน้าต่าง เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงหันไปมองน้องมิวที่ยังหลับสนิท จากนั้นค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างชั้นสอง และแล้ว เธอเห็นเงาผู้ชายตัวสูงยืนอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้านเงยหน้ามามองตรงขึ้นมาที่เธอ หัวใจของลลิตากระตุกกวาบเธอรีบดึงม่านปิดแล้วถอยหลังจนหลังชนกำแพง แต่ก่อนที่เธอจะได้กรีดร้องเรียกคน ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังเธอ คุณลลิตาคุณยังไม่นอนเหรอครับ เธอสะดุ้งสุดตัวแต่ก็รีบเปิดประตู โชคดีเป็นที่มงคลบอดี้การ์ดคนสนิทของคุณอาจ เขาขมวดคิ้วผมเห็นไฟในห้องคุณยังเปิดอยู่เลยมาดูให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติลลิตาอ้าปากเหมือนจะเล่าแต่แล้วเธอก็ลังเล พี่มงคลมองสีหน้าเธอแล้วพูดช้าๆคุณอาจสั่งเอาไว้ว่าถ้ามีอะไรทำให้คุณไม่สบายใจแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้ผมดูแลแทนทันที เพราะ ตอนนี้คุณกับลูกไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้ลลิตาถึงกับน้ำตาซึม คราวนี้เธอตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง พี่มงคลฟังจนจบสีหน้าของเขาเริ่มเคร่งขึ้นทีละน้อย และแล้วเขาก็พูดช้าๆคุณลลิตาผมคงต้องถามตรงๆ พ่อแท้ๆของน้องมิวเป็นใครครับ เพราะคนที่ตามคุณอยู่อาจไม่ใช่คนธรรมดา หลังจากคืนนั้นพี่มงคลเริ่มวางระบบรักษาความปลอดภัยรอบบ้านพร้อมทั้งสืบหาตัวชายปริศนาที่ตามลลิตา และในที่สุดทุกอย่างก็เฉลย ชายคนนั้นคือพบพ่อแท้ๆของน้องมิวคนที่เคยทอดทิ้งลิตาไปในวันที่รู้ว่าเธอตั้งท้อง พบปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบ้านพร้อมพูดเสียงดัง ลูกคนนั้นเป็นของฉันแกไม่มีสิทธิ์เอาไปเลี้ยงแทนฉันลลิตาเริ่มตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรคุณอาจเดินออกมาพร้อมจับมือลลิตาไว้แน่น ฟังให้ดีตั้งแต่วันที่แกทิ้งเขาไปแกหมดสิทธิ์เป็นพ่อแล้ว พ่อไม่ใช่แค่คนให้กำเนิดแต่คือคนที่เลือกจะอยู่เพื่อปกป้องเขา พบหัวเราะเยาะแล้วแกคิดว่าแกเป็นใคร คุณอาจตอบอย่างหนักแน่น ฉันคือพ่อของเด็กคนนั้นเพราะฉันเลือกจะรักเขาเลี้ยงเขาและอยู่กับเขาไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรลลิตาน้ำตาไหลเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครกล้าประกาศแบบนี้ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เคยซุบซิบเรื่องเธอตอนนี้กลับยืนมองด้วยสายตาชื่นชม แม้แต่คนที่เคยพูดว่าเด็กไม่มีพ่อก็เงียบสนิท ดวงอาทิตย์ตอนสุดท้ายชีวิตเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ไม่กี่เดือนต่อมาลลิตาเปิดร้านเล็กๆขายสินค้างานทำมือ ส่วนคุณอาจก็มาอุ้มน้องมิวไปส่งโรงเรียนทุกเช้า ทุกครั้งที่ใครถามว่า เด็กคนนี้ลูกใคร คุณอาจจะตอบทุกครั้งด้วยรอยยิ้ม ลูกผมครับ เกิดจากหัวใจไม่ใช่แค่สายเลือดลลิตามองภาพตรงหน้าแล้วคิดในใจ บางครั้งคนที่ใช่ไม่ได้เข้ามาในวันที่ทุกอย่างสวยงาม แต่เขาจะเข้ามาในวันที่เราถูกทอดทิ้งที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าความรักแท้มีอยู่จริง